สวัสดีครับทุกคนวันนี้ จะมาตำน้ำพริกกะปิกัน ในโคกนี้ก็จะมีพริกแล้วก็กระเทียม ก็พอดีนะแล้วก็ กะปิ ตาเรือใบแล้วก็ มะนาวมะเขือพวง น้ำตาลปี๊บแล้วก็ น้ำปลา แล้วก็ ชูรสครับ โอเคเดี๋ยวคุณแม่บ้านจะตามนะ กะปิใส่ลงไปแล้ว สองสองช้อนก็เกือบหมดแล้ว ถ้าตามไม่เยอะก็ใส่หมดได้เนาะ ชูรส น้ำตาลปิ๊บ ก้อนเบลอเลย ตามเลยจ้า อืมกลิ่นหอมจัง โอเคได้แล้วว้าว ตามละเอียดแล้วก็ตามด้วยมะเขือพวง ตามให้ แหลกๆหน่อยให้มันแตกๆพอละไม่ต้องแหลกมาก ใส่เข้าไป อืม ตำ เรียบร้อย เดี๋ยวต้องใส่มะนาวกับน้ำปลาอีกนะ สักครู่สักครู่ บีบมะนาวใส่ไป นี่ มะนาวใส่กี่เก็บอะแล้วแต่
ใช้ไปชิมไป ไม่มีสูตรตายตัว
มะนาวที่ใส่ไปนี้น่าจะสามลูกได้เนี่ย
สามลูก ด้วยไป
ลูกเล็กเนี่ย ถ้าลูกใหญ่ก็สักลูกกว่าลูกครึ่งก่อน อันนี้มันลูกเอ่อค่อนข้างเล็กมะนาวแป้น กลิ่นหอมมากเลยมะนาวเนี่ย คนให้เข้ากันแล้วก็เติมน้ำปลาไปนิดหน่อย สักกี่ช้อนโต๊ะดีสาม
สาม
สามช้อนโต๊ะนี่ ว้าว อืมเรียบร้อยอร่อยแล้ว แซ่บ น้ำพริกกะปิเราก็พร้อมลงถ้วยแล้วครับ ตักเสิร์ฟเลยกับผัก นี่มีกระแตง ว้าวเรียบร้อยครับ